ดี
ขอถ่ายรูปหน่อยนั่งถ่ายรูปกันเออนี่แล้วลูกชายมาไหมไอเราก็บอกไม่ได้มาอยู่กับแม่มันเฮ้ไม่ได้มายังไงเราเห็นเดินอยู่บนโรงลิเก
อืม อืม
กูบอกไม่ได้มาก็นั่นไงรถเบนซ์มาแล้วนะแล้วบีเอ็มมาเปล่ากูบอกแม่นั่นลูกไอ้บิ๊กไม่ใช่ลูกผม
เอา
มึงเชื่อไหมแม่ไปเลยไม่ไปเปล่านะ
ทำไมอ่ะ
เอาง้อโรงเรียนกูไปด้วย
เออ มันก็อดกินเลยดิ
ไม่ได้แดกทั้งง้อไม่ได้แดกทั้งโรงเรียนเลยวันนี้
แม่เขาจำผิดนั่นแหละและ เออไม่เป็นไรเขาคงเอากลับไปกินที่บ้านเองนั่นแหละเงาะโรงเรียนอ่ะ
ปล่อยไปก่อน
เออ
เฮ้ยนี่เพื่อน
อะไรอ่ะ
ยังไงฮะ
อยากรวยนะ
เออก็เหมือนกันนั่นแหละกูก็อยากรวย
โอ้ ย เอ็งสองคนนี้ขุนทองขุนทิ้งเอ็งจะบ่นอะไรกันนักกันหนา
โชคชะตา
บ่น
ฮะ
เอา
ทุกวันเลยอ่ะ
คนเรานะมันเลือกเกิดกันไม่ได้
อืม
พ่อกับแม่เราเนี้ยเขาไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้
เข้าใจ
แต่เขาก็ยังทิ้งวิชาความรู้ไว้ให้พี่
เนาะ
นี่ไม่อย่างนั้นน่ะพี่ไม่หากินเนี่ยเลี้ยงน้องจนโตมาถึงทุกวันนี้หรอกเว้ย
ใช่
แต่มันก็ยังไม่รวยไงพี่
อ้าว
ใช่ไม่เห็นจะรวยสักทีเลยเนี่ย
พี่เป็นหมอยาถึงจะไม่รวยแต่ก็มีเงินใช้ฮะ
ใช่
ห้าปีห้ากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ย
ใช่
นี่ข้า
ไม่พอใจอีก
พี่กระถินไอ้หม้อยาแกเนี่ยมันดีตรงไหนวะ
ทำไม
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
นั่นสิ
ย่าดูถูกย่าดูถูกฝีมือข้านี่หม้อยาท่าชะโลกนี่ยังสู้ข้าไม่ได้เลยนะเว้ย
เอาไหน โอ้ย
จะอะไรขนาดนั้นอ่ะ
แถวหนองหลวงนี่นี่นี่ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ดังในน้องล่วงแล้วแก
เออ
แกดังยังไงแกเก่งยังไงไหนอวดสรรพคุณมา
เออ
เดี๋ยวจะคุยให้ฟังสักหน่อย
เออ
ไหนเล่ามาหน่อยสิ
นี่รู้จักหรือเปล่าอีคนที่มันชื่อน้ำเพชรอะ
นางเอกลิเกแล้ว
เออน้ำเพชรน่ะเออ
น้ำเพชรอะ ทำไม
นี่พวกมันพาไปตัดนั่งหนาท้องมา
ผัวมันพาไปตัดนั่งหน้าท้องมา
เออนี่พอตัดมานะนี่มันเดินนี่นี่ตัวงออย่างนี้เลยนะ
โอ้
เออมันยืดตัวไม่ได้เลย
ยืดไม่ได้
เออพวกมันนะไอ้บิ๊กอะบิ๊กอะ
ไอ้บิ๊กอะ
เออ
มาห้าพี่กระทินเลยนี่เออ
เอาเอาเอา
มันมันตื่นเต้นอะไรวะ
มันเมื่อมันเมื่อมันลุ้นมันลุ้นกับแกนั่นแหละ
อ๋อ มันลุ้นไงเรื่องครอบครัวนี้มันชอบ
อืม อืม
เออนี่ไอพี่บิ๊กมาหาพี่กระทินโอ้โหสงสารเมีย
เออ อ่า
เมียยืดตัวไม่ได้เลยอะ
เออน่า
งอ
เออจะนอนกับเมียสักหน่อยก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
สงสาร เออถึงว่าไปหาอีกิฟไปที่พาย
เออ นี่มึงรู้จักเขาเหรอรู้เรื่องเขาเหรอ
เออกูรู้แล้วกันเมียมึงเดินไม่ได้
อ๋อ
เออนี่ตัวงอเลยโหล่างคอมเลยบอกพี่กระทินพอจะมียาอะไรให้เมียฉันให้ไวๆไหมจะได้ยืดล่างได้ไวๆอะ
เออ เออ อ่า
อ๋อ
เออพี่ก็นี่เลยคิดยาปรุงยาสูตรพิเศษไปให้เลย
อืม
น้ำเพชรกินได้สามวันเท่านั้นแหละ
โอ้โห
เดินป่อเลย
นี่หน้าแทบทิ่มดินเนี่ย
เออ โอ้โหฉันว่าตัวม้วนเข้าไปแล้วมั้งนะ
เออ
บอกให้น้ำเพชรเลิกกินยาตัวนี้เถอะนี่มาเอาจากกูก็ได้ยาลูกกร
เฮ้ยมึงก็มีวิชาความรู้เหมือนกันเหรอ
โอ้เก่ง
ครอบครัวนี้เหมือนกันน้องไอ้บิ๊กไอ้เบล
ใคร อ๋อเหรอไอ้เบล
ไม่ยอมเหมือนกัน
น้ำเพชรเข้าไปตัดหนังหน้าท้อง
และไอ้เบลล่ะ
เออ
ไอ้เบลไม่ได้เป็นแก้วเป็นเมียมัน
เอาเหรอ
อ๋อเหรอพาแก้วไปทำอะไรอะ
ไปตัดหนังตูด
นั่งก้น
หนังตูดนี่แน่
ก้น
พายกูคนบ้านนอก
เออเออ
พายแก้วไปตัดหนังตูดไปดูดไขมันออกแรกๆนะนั่งไม่ได้เลยโอ้ย
อืม แผลมันใหญ่อะดิ
แพ้ยายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงเชื่อไหมไอ้เบลมาหากูกูปรุงยาไปเลยลูกก่อนกินไม่เกินสามวัน
อ๋อเหรอ ตอนนี้นั่งปลอเลย
อีแก้วตูดหลุดไปกับชักโครกเลย
<laughs>
ยังไม่ตอนนี้แก้วไม่มีตูดขี้แล้ว
โอ้ย
เออมึงนี่แสดงว่าอยากมีเมียใหม่อะดิ
นี่ <laughs> อย่าไปรักษาใครเลย
กูล้อเล่น
เออโอ้โหนี่ฉันว่านะเธอกับพี่กระถินแล้วก็ไอ้
ไม่ดีไม่ดี
ทำไม
ทิ้งเนี่ยคงไม่มีทางรวยหรอก
อ้าว
สมัยนี้เนี่ยใครก็อยากถูกหวย
คนหนึ่ง
เดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะไปซื้อลอตเตอรี่เลยพี่กระถินฉันจะซื้อสักสองใบนี่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะสองใบเนี่ยสิบสองล้าน
โอ
โอ้โห้
โอ้โหใช้ไม่วาดไม่ไหวรวยนะเป็นเศรษฐีแล้ว
รวย
ฮะ
จริงด้วยว่า
แต่ว่าถ้าฉันได้เงินสิบสองล้านมาเนี่ยนะฉันจะบอกว่าฉันจะเอาไปทำอะไร
จะไปทำอะไร
นี่เห็นที่ตรงนี้ไหม
ตรงนี้กว้างๆเลยเนี่ย
เออเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอากูจะกว้านซื้อให้หมดเลย
มึงถูกสิบสองล้านมึงซื้อที่ตรงนี้หมด
ตรงนี้แหละซื้อให้หมดเลย
ไม่แล้วปีหน้าเขาห้ามมาเล่นกูจะตั้งโรงลิเกตรงไหนแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันปีหน้า
อ่ามึงซื้อที่ตรงนี้นะ
ถ้ากูถูกเนี่ยซื้อที่ตรงนี้นะจะทำอะไรรู้ป่ะ
มึงทำอะไร
เอาก็ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งสิเว้ย <laughs> รวยแน่นี่ค่ายได้ทั้งปีเลยนะพี่รู้ไหมเนี่ย
โอ้โห
กำไรดีนะ
ฉันรู้มานะค่ายกุ้งนั่นรวยกันโอ้
เออเออ
เออดี
โห
ไอ้ทองถ้าเกิดว่าเลี้ยงไม่เป็นตายยกบ่อมึงก็เจ๊งได้เหมือนกัน
ดีดีดี
เอากูก็ต้องศึกษาก่อนดิเออใครจะทำแบบไม่รู้แล้วก็เจ๊งอะดิ
เออว่า โอ้ ไม่เอามันเสี่ยงถ้าเป็นกูกูถูกสิบสองล้านนะกูจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปซื้อเป็ดให้หมดเลย
เฮ้ย
กูซื้อเป็ดหมดเลยสิบสองล้าน
เป็ดกับกาบเนี่ยเหรอ
เป็ดกับกาบเนี่ยแน่
สิบสองล้านเนี่ยมึงซื้อเป็ดหมดเลยเหรอ
เอากูซื้อหมดเลยสิบสองล้าน
โอ้โหทีนี้เป็ดมึงไม่เยอะเป็นหมื่นๆตัวเลยเหรอ
หลายหมื่นตัวทอง
โอ้ยมันจะเยอะนะเออ
เยอะดี
อะไรถ้าเป็ดมึงเยอะแบบนี้แล้วอะแล้วมึงจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหน
เอาไว้ในบ่อกุ้งมึงไง
เอา
อ่า
เฮ้ย
ทำไมอ่ะกูฝาก
มึงจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหน
ก็บ่อกุ้งมึงไงกูฝากหน่อย
เฮ้ย นี่มึงพูดแบบนี้ได้ไงนี่มึงใช้ไม่ได้นะเนี่ย
อะทำไมล่ะทอง
เอามึงเอาเป็ดมึงไว้ในบ่อกุ้งกูเป็ดมึงไม่กินกุ้งกูหมดเหรอ
อาจจะผ่ายพอมีเรื่องหนีกันเลย ต้องฝากไว้หน่อยสิถ้าเกิดว่า
ไม่ได้นี่กูลงทุนจ สองล้านนี่แทบหมดตัวนี่มึงรู้มากนะเนี่ยเอาเป็ดมึงไว้ในบ่อกุ้งกูถ้าเป็ดมึงกินกุ้งกูแค่ตัวเดียวเนี่ยกูก็ขาดทุนแล้วเนี่ยไม่ได้นะ
เอา ถ้ากุ้งมัน แต่ เอ้ยให้กูเถียงบ้างเจ๊
ถ้ากูโมโหเนี่ย
เฮ้ย
เอาถ้าเกิดกุ้งลอยขึ้นมาโดนเป็ดแดกก็สวยไปเด้
เฮ้ยไม่ได้หรอกมึงจะว่าเป็ด กุ้งกูซวยได้ไงแล้วก็มึงรู้มากอะตั้งใจเอาเป็ดไว้ในบ่อกุ้งกูนี่มึงเอาเป็ดมึงออกไปเลยนะถ้ามึงไม่เอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูนะพรุ่งนี้พิษณุโลกผมพิรามไม่ต้องมาให้กูเห็นเลยเข้าใจไหม
ทำไม ก็มึงกินหมด เอานี่มึงไล่กูเลยเหรอ
เออ
มึงไล่กูมากี่รอบกูเคยไปไหม
ไม่เคย
แล้วมึงจะหน้าด้านไล่กูทำไม ฮ่าไอ้หน้าด้าน
ไม่รู้หรอกครั้งนี้กูไล่มึงจริงๆมึงเอาเป็ดมึงไปด้วยเลย
เอากูไปก็ไปไม่ยุ่ง
ไปเลยไปไปไป
แค่นี้เอง
ไปไปโอ้โหกูไม่คบแล้วเพื่อนแบบมึง
เฮ้ยหยุด
อะไร
ฉันถามจริงนะ แกซื้อลอตเตอรี่หรือยัง
เออ ยังไม่ได้ชื่อ
เอ้ย
เออ
นี่กูถามจริงมึงชื่ออะไรเนี่ย
เออ
ชื่ออะไร
นี่ฉันชื่อขุนทองนี่บุญทิ้งแกล่ะชื่ออะไร
บุญทิ้ง
เท้า
ฮะ
ฮะ
ไอ้ห้าคนเลยชื่อต้นตีน
เอ้ย
เฮ้ยมึง
ถุงเท้าชื่อถุงเท้า
แล้วมากระซิบกูให้ถามชื่อใหญ่เนี่ย
เออ
มึงพูดกับลูกอะนะเออ
มาบอกกูด้วยว่า แต่หนูชื่อเท้าฮาดี
เออมันภูมิใจอะเนาะ
เออ
เออเอาเอาเอา
ไอ้เท้า
ไม่รู้หรอกฉันซื้อสองใบแน่นอนถ้าฉันถูกฉันไม่แบ่งพี่
เท้า
เออ
หรอก